เปิดโปรแกรม volleyball หญิงทีมชาติไทยลุยเนชั่นลีก 2025 นัดแรกบูโปแลนด์ คลอดโปรแกรมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึก volleyball เนชั่นลีก 2025 ประเภททีมหญิงสัปดาห์แรกบูที่ปักกิ่ง volleyball หญิงทีมชาติไทยประเดิมดวลโปแลนด์ 4 มิถุนายน 68 ความเคลื่อนไหวการแข่งขัน volleyball เนชั่นลีก 2025 ประเภททีมหญิงในปีนี้มี 18 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันจากเดิม 16 ทีมและยกเลิกระบบทีมหลักหรือ core team ทีมที่ไม่มีการตกชั้น ทีมท้าทายหรือ Challenger Teams อันดับสุดท้ายตกชั้น ทำให้ทุกทีมมีสิทธิ์ตกชั้นเหมือนกันหมด รูปแบบการแข่งขันจะแข่งทั้งหมด 3 สัปดาห์เพื่อหา 8 ทีมเข้ารอบ final เหมือนเดิมที่ประกอบไปด้วย 7 ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรก 3 สัปดาห์และ 1 ประเทศเจ้าภาพล่าสุดมีการเปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันในรอบแรกของ volleyball หญิงทีมชาติไทยในรอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ออกมาเรียบร้อยแล้ว ดังนี้สำหรับโปรแกรมแข่ง volleyball หญิงทีมชาติไทยทั้ง 3 สนามมีดังนี้ สัปดาห์ที่ 1 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มิย68 กลุ่ม 3 ปักกิ่ง จีน วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกาไทยเจอ โปแลนด์ วันที่ 5 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกาไทยเจอ เบลเยียม วันที่ 6 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีไทยเจอ ตุรกี วันที่ 8 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกาไทยเจอ ฝรั่งเศส สัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 68 กลุ่ม 5 ฮ่องกง จีน วันที่ 18 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกาไทยเจอ ญี่ปุ่น วันที่ 19 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีไทยเจอ อิตาลี วันที่ 21 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีไทยเจอสาธารณรัฐเช็ก วันที่ 22 มิถุนายน เวลา 12 นาฬิกาไทยเจอ บัลแกเรีย สัปดาห์ที่ 3 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม 68 กลุ่ม 8 อาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา วันที่ 10 กรกฎาคม เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีไทยเจอ สหรัฐอเมริกา วันที่ 11 กรกฎาคม เวลา 4 นาฬิกาไทยเจอ เยอรมัน วันที่ 12 กรกฎาคม เวลา 4 นาฬิกาไทยเจอสาธารณรัฐโดมินิกัน วันที่ 14 กรกฎาคม เวลา 3 นาฬิกาไทยเจอ แคนาดา